วัวใหญ่เท่าช้างเขากินแต่ฟางราดด้วยน้ำหมักนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มนะครับก็เป็นช่องที่พึ่งตนเองนะครับ อาพี่น้องครับ พอดีสุดาฟาร์มได้เลี้ยงวัว นะครับแบบยืนโรง แล้วก็ให้กินฟางที่ราดด้วย น้ำหมักนะครับ ซึ่งผมเรียกว่าน้ำหมักโปรตีนราดฟางให้วัวนะครับวันนี้ผมจะรีวิวให้พี่น้องได้ดูว่าวัวของสุดาฟาร์มเขากินฟางที่ราดด้วยน้ำหมัก เศษพืชผักในสวนนะครับ ใหญ่เท่าช้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องคอนเทนต์นี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะใส่ว่ายังไงก็เลยสร้างคอนเทนต์ว่า วัวใหญ่เท่าช้าง เพราะว่าเขากินแต่ฟางนะครับ ราดด้วยน้ำหมักเศษพืชผักในสวนนะครับพี่น้องวัวเขาอารมณ์ดีแล้วก็เขาเจริญเติบโตนะครับให้สังเกตดูที่ผิวนะครับผิวผิวเขาจะเป็นมัน นะครับ นอกจากนี้เนื้อเขานะครับ มองซี่โครงไม่เห็นเลยนะครับพี่น้อง เขาจะอ้วนและข้อสำคัญก็คือให้เราสังเกตดูทุกวันด้วยนะครับคือคือการกินอาหาร นะครับพี่น้อง นี่แหละครับเราสังเกตดูการกิน แต่เช้านี้นะครับอากาศเย็นหน่อยเขาไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่า ผมมาเขาก็อิ่มแล้วพี่น้องดูท้องเขานะครับเขากินแต่ฟางนะครับ อันนี้เป็นฟางนาปรังกลิ่นหอมหน่อย ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็รอการผสมนะครับ นี่นะครับ อ่ายิ่งตัวนี้ท้องเขาใหญ่ เป็นพิเศษ อ่าตัวนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมให้กิน เฉพาะน้ำหมักวันหนึ่งก็ ประมาณสองแก้วนะครับ ให้เขากินน้ำหมักสดๆเลยนะครับตัวนี้ ก็พี่น้องดูนะครับ เขาอิ่มจนแอ่นเลยนะครับพี่น้อง น้ำหมักนี้แต่ก่อนผมทำ หกถังนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมลดมาเหลือสามถัง นะครับพี่น้อง ถังแรกนี่สำคัญมากถังนี้เนี่ยเป็นถังเก็บหัวเชื้อ ซึ่งประกอบไปด้วยเศษวัสดุ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดูนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นเศษ กล้วยนะครับ แล้วช่วงฤดูกาลนี้มะม่วงก็ใช้มะม่วง หมักนะครับ วัสดุก็ไม่มีอะไรก็มีน้ำแล้วก็เศษพืชผักผลไม้แล้วก็กากน้ำตาลนะครับพี่น้อง กากน้ำตาลนี่ใส่ไปเลยสองกิโล แล้วก็ตัวนี้แหละครับถังที่หนึ่ง อันนี้ผมก็ราดราดให้กินทุกวันนะครับพี่น้อง นี่แหละครับกลิ่นหอม ก็หัวเชื้อจากถัง นี่แหละครับเอามาเทใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เติมกากน้ำตาลแล้วก็ตามไปด้วยปุ๋ยยูเรียนะครับสองกิโล บางคลิปผมก็ลงว่าหนึ่งกิโลนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับระหว่างหนึ่งถึงสองนี่แหละครับ แต่ให้พอเหมาะก็ใส่ไปเลยสองกิโล นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นถังที่ ไว้รอกินรอบต่อไป นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปหาถังนี้หมดผมก็จะทำลักษณะนี้แหละครับ ก็เติมน้ำเติมกากน้ำตาลแล้วก็เติมปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปั่น ปั่นด้วยเครื่องปั่นนะครับจนกว่าฟองเขาจะหาย นี่แหละครับได้กินอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้อง ก็ เป็นอาหารคนจนนะครับ อันนี้ขนาดลูกสาวเขานะครับนี่สวยขนาดนี้นะครับพี่น้อง เขาเป็นโรค lumpy skin ก็ไม่หายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับสามช่องทาง จากช่องทางของ TikTok สุดาฟาร์ม แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับ สุดาฟาร์ม แล้วก็ในช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ